เออรู้แล้วว่าคิดถึงนะรู้แล้วว่าคิดถึงออกมาก่อนเร็วออกมาก่อนเร็วรู้แล้วว่าคิดถึงลูกอู้ดูสิกระจก กระจกที่บ้านไม่มีกระจกหรือไงเรารู้จักกระจก อันนี้ชนกระจก ที่บ้านไม่มีกระจกแล้ว ดูมันเล่นกันแม่มันเล่นส้นกระจกเล่นส้นดอกแค่หนึ่ง ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวเขาเจ้า ให้ลูกพักก่อนเดี๋ยวออกไปก่อนออกไปเรามันจะใส่เรามันจะใส่จำแม่ได้ไหมลูกข้าวเหนียวก็ไม่เบาเลยนะเมื่อกี้ยังง่วงนอนอยู่เลยเหนียว ให้แช่ได้หายใจบ้าง เดี๋ยวแยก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 ก่อนแยกก่อนเออวิ สากดูเอ็นดูจังเลยเออ ใจเย็นๆเฮ้ยดูสากมันดูน้องชี สากดูเอ็นดูจังเลยอ่ะ สาก ไอตัวร้ายเนี่ยดูไอเหนียวข้าวเหนียวตัวร้ายเออดูสากเอ็นดูน้อง หางจูดตูดหมดแล้วเนี่ยน้องกลัวนะอย่าเล่นแรงจีเขาแช่อย่าเล่นแรงนะ อ่ะให้เล่นกับข้าวเหนียวตัวเดียวไปก่อน เหนียวแม่งกัดตลอดเลยว่ะให้เล่นกับข้าวเหนียว <laughs> ไอเดี๋ยวจอมันดิไอ้อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน มึงเก็บกูมามึงเห็นกูมาเฮี้ยนกูได้นี่ อย่าใจเย็นๆนะลูกเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันนะเดี๋ยวต้องอยู่ด้วยกันนะค่อยๆเล่นเดี๋ยวก็ได้เล่นกันเดี๋ยวก็ได้เล่นกันให้ฉากเล่นน้ำเนี่ยพายฉากเล่นน้ำเนี่ยเฮ้ยใจเย็นๆลูกให้โดมน้องก่อนโดมน้องก่อน ลูกกูบอกแบ่งลูกกูบอกได้ลูกอันนี้ลูกข้าวเจ้าหนูจำได้ไหมลูกข้าวเจ้าจำได้ไหมวะจำได้แหละเพราะข้าวเจ้ามันไม่แง่งไม่แห้งอะไรเลยจำได้หนูเพิ่งไป2 เดือนเองกลิ่นก็ยังไม่เปลี่ยนเลยน่ารักจังเลยดูสิอุ้ยเหมือนกันเลย หน้าเหมือนข้าวเหนียวเลยมันคือจังไหนกันยังว่ามันขอกเอาไปแล้ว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  ตายแน่ <laughs> มึงวันนี้มึงตายแน่ไม่เหนื่อยหรอกมึงตายแน่ตายแน่ให้ยายชี้ให้ยายอุ้มชี้ยายจำได้ไหม10 โลแล้วอะตอนเนี้ยยายมาอุ้มสิยายมาอุ้ม ยายมาอุ้มยายอุ้มยายอุ้มให้ยายอุ้มหน่อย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 ยายช่วยหน่อย นั่นนั่นนั่นแม่นั่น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 แม่เบิ้งมันบ่ยอมได้นี่บักนี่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 กัดตายได้น่ะนะบักน้อยๆนะตัวน้อยกว่าเขาน่ะ บักเงียน จัดการมาเลยจัดการเลยนี่กัดขาแม่งเลยมึงลงมามึงลงมามึงลงมาลูกกูสิใส่เดียวมึงลงมามึงลงมาลงมาน่ะมึงลงมาน่ะ นี่กูโดดกัดนี่โดดสวบหางนี่ แม่มันไม่ยอมเลยนะเอาจริงๆเห็นปะนะเห็นปะนะเห็นไหมนะมันใช่ไหมมันไม่ยอมเห็นปะเห็นปะเห็นปะน่ารัก นี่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 เอาขางแยกขางแยกแม่แม่แม่เอาติดอะไรยายยายยายติดมึงฆ่ากระจกกระซื้อฆ่ากระจกกระซื้อ ตายแล้วลูกกู ไปแล้ว มันเหนื่อย บักข้าวเหนียวก็ใช่ว่าจะยอมแม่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 เอาบักข้าวเหนียวตัวเดียวเข้าไปเฮ้ยหาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องเอาข้าวเดียวข้าวเดียวข้าวเดียวนี่ใส่ใส่ดีโดนขึ้นข้อดี นี่มันโดดล็อกคอเขาเตะ แน่แน่ ปานเบิ้งมวยอะโลด นี่ นี่ กัด กัด กัดตาย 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 ไปแยกมวยก่อนแม่ ไปแยกมวย ไปแยกมวย เหนียวนะได้เป็นฝ่ายลุกแช่ไปก่อนนะครับ แล้วก็แช่ได้ทำการหนี แล้วข้าวเหนียวขึ้นคร่อมไปหนึ่งที แล้วกระโดดกัดครับ กระโดดกัดคร่อม คร่อม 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 แล้วกัดหัวไปหนึ่งที โอ้โห เขาลงมาได้แล้วครับ ข้าวแช่ไม่ยอม ข้าวแช่ไม่ยอม ข้าวแช่มองหน้า ข้าวแช่มองหน้า แล้วก็เดินหนี โอ้ ข้าวแช่พยายามหนีอย่างเดียวเลย ข้าวแช่มีสิทธิ์แพ้ ข้าวแช่มีสิทธิ์แพ้แล้ว โอ้ย ข้าวเหนียวมันทำอะไรลูก ข้าวแช่ ข้าวเหนียวเขาเหนื่อยแล้ว บักขี้เหี้ยนเขาเมื่อยแล้ว เขาเหนื่อยแล้ว
กูไป 2 เดือนกลับมามึงเฮ็ดกูปานนี้เลยบ่วะ พวกหมาใจร้าย นี่ แล้วสูก็ได้อยู่ในห้องแอร์ กูก็ต้องไปอยู่ฮ้อนๆ นี่
<laughs> ไม่ออกลูก ออกไปก่อน ไม่งั้นหนูตายนะ หนูโดนกัดตายเลยนะ
นี่ บาปบุญกูละมึงเอ้ย
ตาย <laughs> อุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลเนาะลูกเนาะ ไปแล้ว ไปแล้ว อุ๊ย มันออกไปนอกบ้านแล้วว่ะ ออกไปนอกบ้านแล้ว เฮ้ย มันไปอยู่ฝั่งนี้ มันอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ ให้เขาได้พักก่อน อ้าว อ้า ใครมาขี้ตรงนี้ แล้วใครมาขี้ตรงนี้เนี่ย กูขึ้นแลนออกมาถึงจังหวะแท้ สูคือมาพากันเหยียบ แม่งเอ้ย ใครขี้ตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็จะช่วยแชร์ยังไงเนี่ย <laughs> เขาแชร์ แชร์หายไปไหนแล้ววะ ก่อนจะช่วยหมาช่วยตัวเองก่อนทุกคน แป๊บหนึ่งนะ เบรกก่อนเนาะลูกเนาะ ไม่ใช่ไม่อยากให้เล่นนะ เก่งเหนื่อย <laughs> เก่งเหนื่อยนะลูก โอ้ น้ำหมด น้ำหมด เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง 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 ใจเย็น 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 เย็น อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็น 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 ค่อยๆ ค่อยๆ อ้าย อย่าสะบัด ไอ้หนู หัวเปียกหมดแล้ว ไอ้หนู ไอ้หนู หัวเปียกหมดแล้ว แม่ หนูตายเลยนะ อุ้ย อะไรเนี่ย สีชมพู หันหน้ามาสิ อุ้ย นี่มัน Level Up นี่นา โอ้ เจอบัตรเพื่อน โอเค พอแล้ว ให้น้องพักนะ ให้น้องพักนะ
ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ความมึนกำลังมาเด้อ สิอยู่นี่ตั้งเดือนหนึ่ง ตายแท้กูตาย อย่าลืมกดติดตามนะ เอา ไปแล้ว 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 ไปแล้วเด้อ